สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรมงคลกรศรีวิชัยนะครับ จากศูนย์วิศวกรรมสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับ วันนี้นะครับทางศูนย์ของเราก็ภูมิใจนำเสนอนะครับ เป็นหนึ่งผลิตภัณฑ์งานวิจัยที่เกิดขึ้นจากศูนย์นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการไม่มีที่ทิ้งของเศษกระจกนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็ได้นำเศษกระจกนะครับ มาบดผ่านเครื่องบดแล้วก็ ผ่านตะแกรงเบอร์ 4 นะครับ เรานำมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ นั่นก็คือสิ่งนี้นะครับ นั่นก็คือกระถางแคคตัสเองนะครับ ก็โดยเรานำส่วนผสมของกระจกตัวนี้นำมาแทนทรายนะครับ โดยปกติแล้วในการผสมของ กระถางต่างๆเนี่ยเราจะใช้1ต่อ4นะครับ เป็นมอต้าก็คือปูน 1 แล้วก็ทราย4นะครับ แต่โดยเป็นทรายละเอียด ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราจะนำกระจกไปบดละเอียดตัวนี้นำมาผสมแทนที่ทรายนะครับ กลายเป็น1ต่อ2ต่อ2ก็คือปูน 1ทราย 2 แล้วก็เศษกระจก2นะครับนำมาหล่อในแบบพิมพ์ต่างๆที่มีอยู่นะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยนะในช่วงนี้ของเราเนี่ยมีการเขากำลังฮิตในการปลูกแคคตัสกันอยู่นะครับ ซึ่งเราก็นำมาทำเป็นกระถางแคคตัสนะครับนำมาเทเข้าพิมพ์นะครับ ซึ่งพิมพ์ต่างๆเนี่ยก็ เข้าได้ไม่ยากเลยนะครับ พอทิ้งไว้นะครับ ในการเซตตัวของปูนเนี่ยจะใช้เวลาในการเซตตัวของปูนอยู่ที่ 24 ชั่วโมงนะครับ พอครบ 24 ชั่วโมงแล้วก็สามารถแกะแบบออกมาเป็นกระถางแคคตัสได้นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับผมเราอาจจะขึ้นรูปออกมาเป็นแบบอื่นๆได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นกระถางทรงเพชรนะครับ เราก็จะสามารถนี่นะครับ คือเราสามารถสั่งในรูปแบบของกระถางต่างๆ ได้ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมายนะครับ กระบวนการในการจัดการขยะของเราเนี่ย เศษกระจกที่เราเคยมองว่าเป็นขยะที่จะส่งผลร้ายกับหลาย ๆ ท่านนะครับ ถ้าหากวางไว้เรี่ยราดเนี่ย ตรงนี้ก็อาจจะ ส่งผลกระทบกับคุณภาพชีวิตของเราได้นะครับ ตอนนี้นะครับทางศูนย์ของเราก็มีบริการด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เจมส์วัชราวุธนะครับใน Facebook นะครับ ก็ติดต่อทาง Facebook ได้เลยว่าอยากจะได้กระถางที่นำมานะครับ ตรงนี้เป็นการลดผลกระทบจากสิ่งแวดล้อมจากขยะไปด้วยนะครับ ก็คือนำเศษกระจกเข้ามาทดแทนวัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับผมมีหลายรูปทรงนะครับผมที่ผมนำมาเสนอนะครับ แล้วก็หลายคนที่กำลังนิยมการปลูกแคคตัสนะครับผมมีอีกหนึ่งอันครับที่ผมภูมิใจนำเสนอนั่นก็คือ บล็อกนาโนนะครับ โดยปกติแล้วบล็อกนาโนจะใช้ปูนหินทรายนะครับ แต่วันนี้นะครับเรามีการพัฒนาอีกหนึ่งกระบวนการก็คือจากวัสดุเหลือใช้นะครับ นั่นก็คือตัวโฟมนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เรารู้ว่าโฟมเนี่ยอายุของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวไม่ย่อยสลายนะครับ เราพยายามที่จะลดกระบวนการในการ จัดการโฟมโดยที่เลิกการใช้แต่หลายพื้นที่ก็ยังใช้โฟมอยู่นะครับ แต่ตัวโฟมที่ผมใช้ตรงนี้เป็นโฟมบรรจุภัณฑ์ที่ได้มาจากเวลาเราซื้อตู้เย็นหรือทีวีอะไรต่างๆเนี่ยเราจะมีโฟมติดมาด้วยนะครับ เราก็เอามาเข้าเป็นเครื่องบดนะครับ ตรงนี้ก็เอามาทำเป็นบล็อกนาโนเอาไว้ใช้สำหรับในการวัสดุก่อสร้างนะครับ โดยในส่วนของตรงนี้นะครับ เราจะสามารถเอามาแทนหินได้นะครับ ซึ่งโดยปกติสัดส่วนที่เราใช้ในการผสมเนี่ยก็คือ1ต่อ3ต่อ3ก็คือปูน1ทราย3แล้วก็หิน3นะครับ ในส่วนตรงนี้เราหลังจากที่เราบดโฟมละเอียดนะครับ ให้เป็นขนาดเม็ดเท่ากับเม็ดถั่วเขียวแล้วนะครับผมเราก็จะสามารถนำมาแทนหินได้นะครับ เป็น1ต่อ3ต่อ3เช่นเดียวกัน ข้อดีของบล็อกนาโนคืออะไรนะครับ สามารถลดความร้อนเข้าสู่ตัวอาคารได้ โดยปกติเป็นหินเนี่ยจะสามารถลดได้ถึง 7 องศานะครับ แต่ตัวโฟมเนี่ยลดได้มากกว่านั้นนะครับผม ซึ่งผู้คนไหนสนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่นี่นะครับ ศูนย์วิศวกรรมสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานะครับผม ติดตามได้ทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่